สวัสดีค่ะ วันนี้นัดมา
ไฟมันก็เขา
พามาดู
แต่เจ้าความทำให้มันดูจะจัง
มาพามาถอดเห็ดโคนนะจ้า
พอพอ
มาห่อเฮ็ดคนเด้อจ้า
ไม่มีสูตรด้วยจ้ะ
สูตรกะ
ใส่ ใส่ใส่ตามใจชอบ
กะเอา
สูตรกะเอานะคะ แป้งก็ใส่ซ้ำนี่ ใส่พริกแกง พริกแกงก็ตำเองด้วยจ้ะ
ดำนิดนึง ผงนัว
<laughs> อยากได้นัวสำไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ
ซีอิ๊วขาว เราไม่บอกลานะคะ เราไม่มีสปอนเซอร์ ฝาเขียวกับฝาขาว ก็หน่อไม้
ปลาการหน่อไม้นะเจ้า ขีดไปดำโอ้โห มันตำประชดนี่
เอาเผื่อมันไม่เผ็ดไง ไม่เผ็ดก็ใส่เพิ่ม
นี่ว่าตำไม่ขูดโคกขูดอะไรเลยที่เนี่ย สุดยอดเลย
ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ
เป็นอะไรเหรอ
คนค่ะ
มนุษย์ค่ะมนุษย์
อ่ะ ก็มันมาเขาแล้วมึงจะทำไม
ใส่น้ำแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันแข็งแล้วพอดีแล้วก็พอนะคะ ถ้าใส่น้ำมากเกินไปก็เหลวนะคะ
กูขยับแล้วก็มันไม่ตีแล้วมึงจะทำไมมัน ว้าว ปลั๊กไฟอันนี้น่ะมันไม่
ที่ปรุงรสก็ตามใจชอบเลยเด้อจ้า
เคลเคลเคล
แต่ก็นี่ปรุงปรุงไปเรื่อยๆ
แล้วแต่ที่ชอบ
<laughs> ไม่มีสูตรที่แน่นอน
เดี๋ยว
แป้งกับจี้คนประมาณนี้นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวไป
มึงบางเลย ยก มึงนั่งเชื่ออยู่เดี๋ยวก็
อย่าบอกงั้นน้ำมันเมิด
เดี๋ยว จะได้แล้ว
น้ำมันเมิด
ดีกว่าเรือไปบ้าง เนี่ย เมื่อกี้โอ๊ตทำการเชิญโอ๊ตได้หรอ ทีนี้โอ๊ตก็เลยสตาร์ทเพราะว่า
แตกหมดจะดอก
น้ำมันร้อนแล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไปนะคะ
ไอ้นี่ขายเพราะอะไร
ถ้าเด็กๆดูก็ต้องมีผู้ใหญ่คอย
นั่นแต่กา
บอกนะคะ
โอ้คิดว่า
เด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ
พวกคุณมันทำอยากหาว่าเป็นไอ้คนใหญ่บอกคนนี้
กระจอกแค่โอ้เพื่อนติดอันดับเลย กังคือบ่มีล่ะ
ไหน
เด็กๆที่เข้ามาดูควรมีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ
เนี่ยใครจะมาของคุณล่ะ
ทำเองไม่ได้เด้อจ้า เด็กๆทั้งหลาย เด็กน้อย
โอ้ ไอ้นี่
ทำเองไม่ได้เด้อ กระทะมันร้อน น้ำมันก็ร้อน ใส่เห็ดลงไปแล้วรอให้มันเหลืองเด้อจ้า ตัดขึ้นเลย
เออ
เหลืองแล้วเด้อจ้า
เอาไหมล่ะ
สุกละ
โอเคโอ๊ตเอาสกาเลยนี่
สุกแล้วก็ตักใส่จานนะคะ
แรงไหมแรง มึงมาสนายในเงิน